ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่งล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกหก สามสามสองแปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อที่ ยี่สิบสอง กันเนาะ ให้ฟังก์ชันอ่าก็คือ f เนี่ย เป็นฟังก์ชันจากจำนวนจริงเป็นจำนวนจริงเนาะจำนวนจริงแรกก็คือ x เป็นจำนวนจริงจำนวนจริงที่สองก็คือ fx หรือว่าเป็น y ก็ได้เนาะ เป็นจำนวนจริง อ่ะ ก็คือ fx เนี่ยเขาให้มาว่ามันคือลบ x กำลังสามบวก ax กำลังสองบวก bx แล้วก็บวก c เนาะ โดยที่ abc เนี่ยมันเป็นจำนวนจริง เขาก็บอกว่าถ้า f ศูนย์เท่ากับสามแล้วก็บอกมาอีกว่า f เนี่ยมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับหนึ่งแล้วก็ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับลบหนึ่งแล้ว f หนึ่งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าใดเนาะ อ่ะ ก็คือจากข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเหมือนจะทำให้เราอะหา a b c ได้นั่นแหละ แล้วก็นำมาหาค่า f หนึ่งได้ออกมาเป็นตัวเลขนั่นเอง ช้อยก็มีลบหนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดเนาะตามนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็มาเขียนข้อมูลที่เรารู้ทั้งหมดก่อนเนาะ ก็คือ f ศูนย์เท่ากับสามเนี่ยเป็นข้อมูลอันแรกอยู่แล้วที่รู้อยู่แล้ว ส่วนค่าสูงสุดสัมพัทธ์เนี่ยก็คือเป็นการบอกว่า diff หนึ่งครั้งของ x เท่ากับหนึ่งเนี่ยแล้วมันจะได้ศูนย์เนาะ แล้วก็ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยก็คือ diff หนึ่งครั้งของ f เอ่อของ x เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยจะเท่ากับศูนย์แล้วเราก็รู้ว่าเออ fx เนี่ยเท่ากับว่าเรา diff หนึ่งครั้ง มันก็จะกลายเป็นลบสาม x กำลังสองเนาะบวกกับสอง ax แล้วก็บวกกับ b ถูกไหม สูตร diff คืออะไรเอ่ย d x กำลัง n by dx อย่างเงี้ย ก็คือเราดึง n ออกมาเนาะ แล้วก็เหลือเป็น x กำลัง n ลบหนึ่งอันนี้ก็คือสูตร diff ธรรมดาเนาะ ทีนี้พอเรา diff เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะเราก็จะมาแทนค่าลงไปเนาะ จากข้อมูลอันแรกเนี่ยที่เราได้ว่า f ศูนย์เนี่ยมันก็จะเป็น c จะเท่ากับสามถูกป่ะ เพราะว่าเราเห็นไหมแต่ละตัวมันก็จะเป็นศูนย์หมดเลยเหลือแค่ c อย่างเดียวเนาะ f ศูนย์ทีนี้ f ที่ diff แล้วหนึ่งครั้งแทน x เป็นหนึ่งลงไปนะก็จะเป็นลบสามบวกกับ สอง a บวกกับ b เนี่ยจะเท่ากับศูนย์ถูกไหม อันนี้เราก็เลยได้ว่ามันได้เป็นสมการคือ สอง เอ บวก b เนี่ยเท่ากับสาม โอเคเนาะส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือ f ที่ดิฟแล้วหนึ่งครั้งของลบหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นศูนย์ใช่ไหมแล้วก็แทนค่าลงไป เป็นลบสามลบกับ สอง เอ เนาะบวก b จะเท่ากับศูนย์ เราก็เลยได้มาว่า สอง เอ ลบ b เนี่ยมันจะเท่ากับลบสามเนาะ ให้นี้เป็นสมการที่หนึ่งนี้เป็นสมการที่สองดีกว่า ไม่งงเนาะหนึ่งคือเราแทนค่าลงไปในนี้ก็จะได้ตัวนี้ ส่วนลบหนึ่งก็คือเราแทนค่าลบหนึ่งเข้าไปในนี้ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้เนาะ ทีนี้เราก็มาแก้สมการหนึ่งกับสองเพื่อหาค่า a กับ b ใช่ปะ ถ้าเราเอาหนึ่งบวกสองเนี่ย เราก็จะได้ว่า สี่ เอ มันจะเป็นศูนย์ a ก็เลยเป็นศูนย์พอเราได้ a เป็นศูนย์ b ก็เลยเป็นสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้มาแล้วว่าเออ fx ของเราเนี่ยก็รู้ครบหมดแล้วก็คือเป็นลบ x กำลังสามบวกกับ a a มันเป็นศูนย์ x กำลังสองเนาะ ก็บวกกับ สาม x แล้วก็บวกสาม เราก็เลยสามารถหา เอฟ หนึ่ง ได้ก็คือเป็นลบหนึ่งบวกสามบวกสามก็จะตอบว่าห้านั่นเองตรงกับช้อยที่สี่เนาะ โอเค อ่ะ เราก็ มาดูสรุปอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับข้อนี้ก็คือ เราได้ fx มาใช่ปะเราก็ diff fx หนึ่งครั้งได้ออกมาเป็นตัวนี้ใช่ปะเราข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ f ศูนย์เท่ากับสามเราก็แทนลงไปใน fx อ่ะได้มาเป็นอันแรกก็คือได้ค่า c ออกมา ส่วนค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยก็คือเป็นการที่ diff หนึ่งครั้งเราใช้ค่า x ณตรงนั้นเนี่ย เท่ากับศูนย์ เราก็ต้อง diff หนึ่งครั้งแล้วก็อ่ะแทนค่าลงไปเนาะก็จะได้ออกมาเป็นสองสมการก็คือตามนี้ สามารถแก้หาค่า a กับหาค่า b ได้ได้ a เป็นศูนย์ b เป็นสาม ทีนี้เราก็รู้ a b c ครบแล้วก็สามารถเขียน fx เนี่ยให้อยู่ในรูปนี้ได้เนาะแล้วเขาถาม เอฟ หนึ่ง เราก็แค่แทนค่าลงไปเนาะก็จะได้คำตอบเป็นห้านั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool